ครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER และคอนเสิร์ต World Tour ที่เปิดตัวไปแล้วเรียบร้อยที่เกาหลีใต้ณ KSPO Dome ตอนนี้นะครับทางค่าย YG Entertainment เนี่ยได้ออกมาประกาศยอดสำหรับแฟนคลับของ BABYMONSTER และทุกคนเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นยอดผู้ชมของ Hello Monster ที่จัดขึ้นไป 2 วันติดต่อกันที่ KSPO Dome YG ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่ายอดทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 23,349 ที่นั่งสำหรับการขายบัตรคอนของเบมอน 2 วันที่เกาหลีใต้ครั้งนี้ คิดเป็นเงินนะครับทั้งหมดอยู่ที่ 23,349 ที่นั่ง 3.3 พันล้านวอนนะครับ นี่คือเงินที่เป็นเงินวอนของเกาหลีใต้ 3.3 พันล้านวอน ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 78 ล้านบาท นี่คือยอดทั้งหมดของ BABYMONSTER ที่ทำได้กับ 23,349 ที่นั่ง ใครที่สบประมาท BABYMONSTER ไว้ก็นี่เลยนะครับ หลักฐานยืนยันปามาตรงๆจากทาง YG เลยว่าเบมอนทำสถิติได้แบบว่าที่นั่งขายหมด 23,000 บวกๆกับยอดขายอยู่ที่ 78 ล้านบาทไทยนะครับ เกือบ 80 ล้านบาทเลย ยอดรายได้ของเบมอนของคอนเสิร์ต 2 วันที่ผ่านมา คลิปนี้เราไว้อัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมาเมาส์กันต่อฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ